ลีนาตาลีออกโรงป้องอชิอย่าด่วนสรุปจากข่าวความจริงน้องเป็นเหยื่อ ลีนาตาลีเจียรวนนท์ภรรยาฟลุกเกริกพลเป็นอีกคนที่ออกมาปกป้องอชิอชิรวัตรลูกชายสามี หลังอชิตกเป็นข่าวโดนโยงในข่าวเพจดังปูดข่าวคู่รักวัยทีนที่เลิกรากัน โดยสาเหตุเกิดจากพ่อฝ่ายหญิงด่ากราดฝ่ายชายฝ่ายชายเลยเล่าให้แม่ฟัง กลายเป็นเรื่องใหญ่ทะเลาะกันแรงมากแต่ที่แรงกว่าเพราะผู้หญิงจับได้ว่าฝ่ายชายทักแชทไปจีบหน้ากากผักขมปีและจีบมานานสามปี โดยลีนาตาลี่เปิดเผยผ่านโพสต์สตอรี่ออกมา support ข้อความของโบชยาดาคุณแม่ของอาชิพร้อมเผยว่า ข่าวดังกล่าวเห็นคอมเมนต์มากมายทำให้อยู่เฉยๆไม่ได้ปกติไม่ชอบยุ่งเรื่องใครเรื่องตัวเองก็ปล่อย แต่คราวนี้ต้องขอออกมาพูดอะไรสักหน่อยอยากจะบอกว่าคนที่คอมเมนต์ อย่าเพิ่งด่วนสรุปจากข่าวถ้ารู้ความจริงเชื่อว่าคนที่ไปว่าน้องจะต้องเสียใจที่ไปว่าผู้ชายที่จิตใจดีที่สุดคนหนึ่ง น้องเป็นเหยื่อพอแล้วอย่าให้เขาต้องเจ็บไปกว่านี้เลย ขณะที่โบก็รีโพสต์ดังกล่าวและลงภาพครอบครัวพร้อมหน้า support ลูกชาย